อื้อหือ น่ากินมาก วันนี้เรามาทำขนมจีนคลุกปลาร้ากันจ้า ใส่หอยแครงดองด้วย มา อืม ก็ก่อนอื่นเลย น้ำปลาร้าเลยจ้า สูตรเด็ด ใส่ไปเลยค่ะ หมูหอม แล้วก็พริกจ้า ผงนัว มะนาว ใส่ไปเลยค่ะ อืม เริ่มหอมแล้ว เริ่มหอมแล้วจ้า ต้องแบบว่าเค็มๆเปรี้ยวๆ อืม ว้าวเริ่มหอมแล้วค่ะ อืม ใส่น้ำตาลนิดนึง โอ้ย ค่อยๆจะออกละ โอ้ยน้ำเข้มข้นมาก อืม ผักชี กับ อะไรถั่ว อ๋อ เอาละ เริ่มหอมแล้ว อืม อือหือเครื่อง นางเอกของเรา โอ้โห นี่ อืม หอยแครงดองจ้า เดี๋ยวขอแกะแป๊บนึงนะคะ โอ้เนื้อแน่นๆ ใส่ไปเลยจ้า อืด อุ้ยตัวใหญ่มาก ว้าวเฮ้ย น้ำลายไหล โอ้ ได้มาแล้วจ้า หอยแครง อืม นัวหอมมาก อืม ขอชิมก่อน เค็มเค็มเปรี้ยวๆ อืม อืมลืม พริกป่น อืม เพิ่มความแซ่บ ไปอีกจ้า อืม น้ำลายไหลละ น้ำลายไหลแล้วจ้าโอ้โห ดูเนื้อเขา อืม ใส่นี่ขนมจีนจ้า อันนี้พระเอกของเรา อืม ใส่ไปเลย เดี๋ยวไปต้องใส่ทีนิด อือหือ คุกคุกคุกค่ะ สิ น่ากินไหมอ่ะ อืม ไปลองชิมดูก่อน อืม อืม อร่อยมาก อืม อืม อร่อยมากเปรี้ยวๆ อืม ใครชอบกินแบบขนมจีนนะคะ ใส่ปลาร้านะลองไปทำดูนะคะสูตรนี้ ขนมจีนคลุกน้ำปลาร้าใส่หอยแครงจ้า อืม